สบายดีพี่น้องวัตถุทุกคนวัตถุทุกคนจ้ะพี่น้องจ้ามาค่ะมาซดก๋วยจั๊บโบราณนะแพรวาค่ะจ้า ต้มแบบโบราณจะเป็นแบบนี้ค่ะเหนียวเหนียว แบบนี้ค่ะต้มแบบโบราณจะเป็นแบบนี้นะคะ มาค่ะบริห้างตั้งกล่องนี้ได้อแป๊บนึงนะคะเด้อตั้งกล่องนี้ได้ค่ะ จ้าพี่น้องจ๋ามาค่ะมากินน้ำแพรวาเลยพี่น้องเด้อ กินก๋วยจั๊บโบราณค่ะต้มก๋วยจั๊บโบราณนะคะ ก๋วยจั๊บโบราณจะต้องเหนียวเหนียวแบบนี้ค่ะ นี่ใส่ถั่วงอกลงไป เพราะว่ามากินแบบนี้ได้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักจังไดก็กินจังซั่นน่ะเนาะค่ะเนาะอยู่เฮือนผู้เดียวมื้อนี้สิกินทั้งสิกินทั้งสิเว้าค่ะพี่น้องจ๋า สิมาเว้าสิมาระบายนำค่ะ มาระบายมาเว้ามาระบายชีวิตเจ้าของค่ะ ชีวิตเจ้าของมันคือบุญไหว้แท้เนาะค่ะเนาะ อยู่กับความเจ็บความเป็นค่ะ ก็เว้าคือเว้าเรื่องหยังบ่ติเว้าเรื่องพ่อใหญ่ค่ะพี่น้องจ๋าพ่อใหญ่นอนโรงพยาบาลอีกแล้วค่ะ พ่อใหญ่นอนโรงพยาบาลอีกแล้วนะคะ พ่อใหญ่สุนันท์ค่ะ นอนโรงพยาบาลอีกแล้วค่ะ พี่ว่านี่เขียวเข็นพี่น้องเอ้ยเขียวเข็นตั้งแต่เว้นพอ ตั้งแต่สามโมงแต่ตั้งแต่ไอแห้งๆแต่เมื่อยพอ เขียวเข็นไปตั้งแต่สามโมงแดง ก็บ่ไปจังไดก็บ่ไป ทุ่มเดียวเขียวแล้วก็บ่ไปสองทุ่มเดียวก็บ่ไป สี่ทุ่มครึ่งพี่น้องค่ะเป็นแห้ง ตาแดงกิกซีกไข้ขึ้นสูงสั่นกับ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  หนาว ผมผมสองผืนค่ะ ก็เลย โทรหาลูกสาวเรา เพิ่นกับลูกสาวเพิ่นก็ดีดีดอกไปโทรปั๊บเพิ่นก็มาปั๊บ เอากันไปเมื่อคืนนี่ ไปฮอด โรงพยาบาลสี่ทุ่มครึ่งค่ะ สี่ทุ่ม สี่ทุ่มหรือห้าทุ่มประมาณนี้แหละเอา ไปแล้วเอาไปยืนเขาก็เอาเข้าไปไปวัดความดันไปตรวจ ไปตรวจโควิดค่ะพี่น้องค่ะเริ่มแรกเลย ไปตรวจโควิดค่ะ เนี่ยหูดังสองขางเลยค่ะเจาะเลือด เอ็กซเรย์ค่ะ เบิ้งค่ะ บัดที่นี่ ยังเบิดแล้วจะ แล้วไอหลายสิแม่นปอดติดเชื้อติหรือจังไดนี่ล่ะอันนี้แพทย์แพทย์ว่าก็เลยเข้าไป ให้ไปเบิกยาเบิกยามาสองค่ะ สองสองสองไอ้ขวดน้อยๆยายาฆ่าเชื้อนี่แหละเบิ่งเดียวนะเอาไปผสมกับน้ำเกลือจ้ะพี่น้องจ๋าเข้าไปผสมกับน้ำเกลืออันนี้นะ พี่ว่าก็เลยเอาไปก็สิว่าได้ยินพระก็เลยกำลังสิแล่นเข้าไปบัดทีนี้ อันหมอก็เลยเอิ้นว่าญาติญาติคุณตาสุนันท์ซั่นว่า มาเอามามาเอาโถให้คุณตาเยี่ยวหน่อยซั่นนะ พี่ว่าก็ไป ไปเอาไปขวดเยี่ยวใส่ขวด โอ้ยโอ้ยทั้งสั่นพร้อมทั้งไข้ขึ้นพี่น้องไข้นี่แป๊ดเลยไข้นี่บ่ลดเลยค่ะ เขาบ่เพราะว่าเขาต้องรอมาล่ะตรวจแล้วเพราะว่าไข้บ่ลดจักเทื่อเขาก็รอผู้ที่ต้อง กลับแพรวากลับมาถึงบ้านตีสองค่ะพี่น้องจ๋า ร้อยบ่แล้วเอาเขาไปอยู่ห้องรวมค่ะ ไปเซ็นเป็นหยังเรียบร้อยแล้วก็เลยออกมาค่ะแพรวาก็ออกมา ออกมาพี่น้ำออกมาส่งค่ะลูกสาวแก ก็เลยเอาหมอก็เลยให้เอายาไปแพรวาก็เอายาให้แต่เมื่อคืนนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าลืมอย่างเดียวลืมผ้าเช็ดตัวให้ค่ะ ก็กางเกงใน ตอนนี้ว่าทันได้อาบน้ำโทรมาหา ยายก็บ่ทันได้อาบน้ำอยู่สิจังได๋ฮึไผสิพาอั่นจะมาได้แหน่ จักสิไปหาผู้ใดพี่น้องเอ้ยแพรวาจักสิไปหาผู้ใดพามาไปเนาะค่ะเนาะณตอนนี้นะ จักสิไปหาผู้ใดพาไป มันก็มีกันสองคนเนี่ยเพราะหยัง ลูกสาวเราเราก็มีเวียกมีงานแต่ละมื้อบ่แม่นเขาสิอยู่ซื่อๆ ปัญหามันคือเป็นหยังคือกลับมาบัดนี้มาถึงบ้านพี่น้องคะ กลับมาถึงบ้านก็ กลับมาถึง ปุ๊บ มาถึงบ้านก็ อาบน้ำอาบท่าแพรวาน่ะเหงื่อแตกเต็มแนวอยู่หั่นเขาบ่ได้เปิดแอร์นะพี่น้องเนาะมีแต่แต่เข้าอากาศธรรมชาติญาติอยู่ข้างนอกนะ แพรวาก็เลย กลับมาอาบน้ำอาบท่า ก็สิเข้าห้องได้เปิดแอร์นอน แบบร้อนหลายเปิดแอร์ยี่สิบเอ็ดองศาเลยแพรวาน่ะเปิดไว้ พอเคิมแล้วเปิดไว้กว่าสิได้นอนอีก ไปอินน้ำแต่อันผู้ใหญ่บ้านอีกโอ้ยผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านวิกค่ะก็เลยบ่ได้นอนบ่ได้อยู่บัดทีนี้ก็เลย ก็เลยมาถึงบ้านตีสองแล้วก็เลยเออ ก็เลยไปกดเบิ่งโทรศัพท์หน่อยนึงแล้วก็เลยไปโหลดตัดต่อคลิปค่ะตัดต่อคลิปอีกเมื่อคืนนี้นะ ตัดต่อคลิปพอดีตีสามค่ะ ตีสามให้ว่านอนนอนตื่นขึ้นมาแปดโมงมันตกใจตะของ มันนอนมันปวดหัวโพดค่ะเพราะว่ามันใส่สมองคักโพดได้พี่น้องอยู่พวกผู้ใดบ่อยู่คนป่วยบ่ฮู้หรอกค่ะว่ามันเป็นจังไดค่ะ โอ้แปลว่านั่น บางเทื่อคิดได้พี่น้อง คิดอยากอื้อพุ่นละอยากไปจบชีวิตตะของพุ่น เหมือนว่ามันมันอยู่นำกันน่ะก็บ่ได้ฟังความกันจังซี่ค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้อันไหนมากินมาจ่มให้ฟังก่อนค่ะก่อนกินค่ะมากินนำกันเลยค่ะ จ่มเมื่อยแล้วอิ่มล่ะ จ่มอิ่มแล้วกินค่ะบัดนี้ ก๋วยจั๊บโบราณค่ะ เหนียว นี่แบบนี้ค่ะ จั๊บโบราณเหนียวๆแบบนี้ สูตรโบราณนี่สูตร ปกติมันสิเส้นใหญ่กว่านี้เนาะ ต้มใส่ยังดีอยู่ หมูยอกระดูกหมูอ่อน เมื่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อยแห้ง ข้าวเช้าข้าวเที่ยงกินตอนเที่ยงเลยค่ะ กินอย่างเดียวครับพี่น้องคะปากว่าติ่ง โทรศัพท์ ที่เด่นเฟซเด่นหยังใดค่ะ ว่าผมหาไปเลยค่ะ แต่พี่น้องจ้าคลิปก็ยาวเลยจ้ะ แต่ว่าจะกินให้เบิดเลยค่ะ คลิปนี้เขาจบไปเพียงส่ำนี้ได้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามกดกระดิ่งจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ